แถลงการกองทัพบกเรื่อง การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยกองทัพกัมพูชา ตามที่รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ได้ตกลงร่วมกัน ในการประกาศหยุดยิงเพื่อยุติการปะทะ ในทางทหารบริเวณชายแดน โดยข้อตกลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ เมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น กองทัพบกขอยืนยันว่าฝ่ายไทยปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด โดยได้ระงับการใช้กำลังทุกรูปแบบ และลดกิจกรรมทางทหารในพื้นที่ เพื่อเปิดโอกาสให้เกิดบรรยากาศแห่งสันติภาพและความไว้เนื้อเชื่อใจ และความร่วมมือที่สร้างสรรค์ระหว่างทั้งสองประเทศ อย่างไรก็ตาม กองทัพบกได้รับรายงานจากหน่วยเหนือจากจากหน่วยในพื้นที่ว่า ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหลือเมื่อหรือเมื่อคืนนี้นะตลอดทั้งคืนจนถึงเช้ามืด กองทัพกัมพูชา ได้กระทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกครั้ง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในพื้นที่ช่องคานม้า จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกองทัพกัมพูชาได้ใช้อาวุธปืนเล็กยิงเข้าใส่แนวกำลังฝ่ายไทย เป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิการวมเวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงยุติ พื้นที่ที่สอง พื้นที่เขาพระวิหาร บริเวณภูมะเขือและห้วยตามาเลีย จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา กองทัพกัมพูชา ได้ใช้อาวุธปืนเล็ก ยิงอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับใช้อาวุธยิงสนับสนุน ประเภทเครื่องยิงลูกระเบิด ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ ตามหลักสากล ในการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง จากการยิงจากฝ่ายกัมพูชา ยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะ จนถึงช่วงเช้า ของวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ที่สาม พื้นที่ผามออีแดง จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด นาฬิกาหรือประมาณตีห้าสิบเจ็ดนาที ตรวจพบ การยิงเครื่องยิงลูกระเบิด จากฝั่งกัมพูชา เข้ามาในเขตแดนประเทศไทยอย่างชัดเจน การกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้ ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรง นับเป็นครั้งที่สอง ภายหลังจากที่ข้อตกลงมีผลบังคับใช้ และสะท้อนถึงพฤติกรรมที่ไม่เคารพต่อพันธกรณีระหว่างประเทศ ตลอดจนเป็นการบ่อนทำลาย ความพยายามในการคลี่คลายสถานการณ์โดยสันติวิธี อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพและความไว้วางใจที่ควรมีระหว่างสองประเทศ กองทัพบกขอประณามการกระทำอันไม่รับผิดชอบของกองทัพกัมพูชาอย่างถึงที่สุด และขอแจ้งให้ทราบว่า ฝ่ายไทยจะยังคงดำรงตนอยู่บนหลักแห่งความอดทน อดกลั้น หลักแห่งสันติภาพและมนุษยธรรมอย่างสูงสุด อย่างไรก็ดี หากมีการละเมิดอย่างต่อเนื่อง กองทัพบกจะดำเนินการตามขั้นตอน ที่เหมาะสมและจำเป็นอย่างเด็ดขาด เพื่อป้องกันเพื่อปกป้องอธิปไตย และความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไทยโดยไม่ละเว้น จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน